بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับหลังจากที่บทเรียนที่แล้วนะครับเมื่อคืนก่อนนะครับ เราได้อ่านหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านรอซูลได้เตือนพวกเราถึงพฤติกรรมที่ไม่ดีหลายประการด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับท่านรอซูลสอนบอกว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าได้อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันพวกท่านทั้งหลายอย่าได้เสนอราคา นะครับให้ของสินค้าให้สูงขึ้นโดยที่พวกท่านไม่ได้มีเจตนาที่จะซื้อสินค้านั้นพวกท่านทั้งหลายอย่าโกรธเคืองกันอย่าผินหลังให้แก่กันนะครับซึ่ง4คำสั่งนั้นเราได้อธิบายกันไปแล้วนะครับในบทเรียนที่แล้วนะครับยังมีหะดีษนะครับที่ยังคงเหลือที่เรายังไม่ได้อธิบายกันอีกนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อบอกว่าวะลายะบิอบะอดุกุมอะลาบัยอิบะอดินนะครับท่านรอซูลบอกว่าและคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านอย่าได้ซื้อขายของตัดหน้ากันนะครับคำคำนี้พี่น้องเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่าการขายของตัดหน้ากันในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงอายะติยะอิลาอินซานินกอดิชตะรอซิลอะตันบิอัชเราะตะ มะซะลันนะครับเช่นอะไรเช่นการที่เราเนี่ย เป็นพ่อค้าใช่ไหมครับปรากฏว่าเราไปหาคนคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งเขาไปซื้อของมา ใช่ไหมครับ ในราคา10 ริยาลใช่บอก10 ริยาลประมาณ100 บาทเขาซื้อของมาในราคา100 บาทเราไปหาคนนั้นที่เขาซื้อของมาแล้วเราเป็นพ่อค้าใช่ไหม ซุมมะยะกูลแล้วก็พูดกับคนคนนั้นบอกว่าดะอะฮาอะนะอุอตีกะมิสละฮาเอาอะฮซะนะมินฮาบิติสอะ นะครับ เชคบอกว่า อย่าไปเอาของอันนี้เลย ไปหาใครคนนั้นซื้อของมาแล้วใช่ไหมเราเป็นพ่อค้าเราขายของเหมือนกันเราบอกอย่าไปเอาของของร้านนี้เลยใช่ไหมของฉันมีเนี่ยเดี๋ยวให้ไปซื้อที่ร้านฉันเหมือนกันเลยหรือเราบอกว่าเดี๋ยวฉันขายให้คุณเนี่ย90 บาทพอ เขาซื้อมาเท่าไหร่พี่น้องเขาซื้อมา100แต่เราบอกว่าอย่าไปเอาของร้านนี้เลยมาของฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันขายให้90 บาทนะครับเชคบอกว่าลียัฟซะคะอันบัยมะอัลอาวันวะยัชตรีมินัซซานีเราพูดเช่นนั้นต้องการที่จะให้คนที่เขาซื้อมาแล้วเนี่ยไปยกเลิกสัญญาที่ทำไว้กับร้านแรกตกลงซื้อขายกันแล้วให้ไปยกเลิกซะใช่ไหมครับแล้วมาซื้อจากคนที่สองจากตัวเรานี่เองนะครับฮาดาลายาจูซเชคบอกการกระทำในลักษณะดังกล่าวนี้เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตนะครับฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นผู้ขายหรือเราเป็นผู้ซื้อ ใช่ไหมครับเราไปซื้อของ เราอยากได้ของส่วนเนี้ย ปรากฏว่ามีคนซื้อไปแล้วเขาขายไปแล้วในราคาสมมติในราคา 10,000 เราไปหาคนเจ้าของสินค้าเลยบอกว่า เอาของคืนได้ไหมเดี๋ยวฉันให้ 15,000 เลย มีคนซื้อหรือยัง ซื้อไปแล้วตกลงกันแล้วแต่เราไปหาใครไปหาเจ้าของสินค้าบอกเอาอย่างนี้ฉันอยากได้อันนี้มากเลยฉันให้ 15,000 ได้ไหมทั้งๆที่เขาทำสัญญาตกลงกันเรียบร้อยแล้วฉะนั้นในลักษณะเช่นนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องห้ามทั้งเราเป็นผู้ซื้อหรือเราเป็นผู้ขายฉะนั้นทั้งการซื้อและการขายตัดหน้ากันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเชคอธิบายต่อบอกว่าอิซา รออัยตะชตะรอรออัยตะฮุชตะรอมินอะคีกะฟะลาตุกัดดิร อะลาอะคีกะบัยอะตะฮูฉะนั้นเวลาที่เราเห็นพี่น้องของเราเนี่ยซื้อของอะไรไปแล้วเนี่ยเราอย่าไปทำให้เขาต้องเป็นทุกข์เป็นกังวลกับสิ่งในการซื้อขายของเขาเลยแปลว่าไปตัดหน้าเขาอีกวะลาตะอตดีอะลัยฮิอย่าไปละเมิดเขาวะอัยดอนลายัคติบุอะลาคิตบะติอะคีฮิและเช่นเดียวกันการสั่งห้ามซื้อขายของตัดหน้าไม่ใช่เฉพาะการซื้อขายอย่างเดียวเชคบอกพี่น้องหมายถึงอะไรอีกยังมีความหมายครอบคลุมไปถึงการสู่ขอผู้หญิงเหมือนกัน ใช่ไหมเช่นมีผู้ชายคนหนึ่งมาสู่ขอผู้หญิงคนหนึ่งตกลง ยกกันให้เรียบร้อยไอเราไปทีหลังบอกว่ายกเลิกเถอะ มาเอาฉันดีกว่า ยกเลิกได้ไหมมาเอาฉันดีกว่าการทำลักษณะเช่นนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามในศาสนาฉะนั้นใช่ไหมกุลลุมา ยุดคิลุดดรรอะลาอะคีกะตุญันนิบฮุฉะนั้นทุกๆสิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ยทำให้พี่น้องของเราได้รับกับผลร้าย ใช่ไหมครับทุกข์ใจเศร้าโศกเสียใจ เราจะต้องออกห่างจากการกระทำเหล่านั้นนะครับ ท่านรอซูลจึงสั่งต่อบอกว่าวะกูนูอิบาดัลลอฮิอิควานาใช่ไหมครับอย่าทำใน1 2 3 4 5อย่าทำแบบนี้และพวกเจ้าทั้งหลายจงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่เป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้ใช้บอกฮาซาอัมรุนมินฮุ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิลอุคูวะติบัยนัลมุมินีนฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นคำสั่งจากท่านรอซูลที่ท่านรอซูลสั่งใช้ให้เรานั้นเป็นพี่น้องกันในระหว่างบรรดาผู้ศรัทธาเพราะอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะแท้ที่จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกันนะครับและเชคก็บอกว่าอุคูวะตุนอีมานอักวามินอุคูวะตินนะซับนั่นก็เพราะว่าการเป็นพี่น้องร่วมศาสนาน่ะร่วมการอีมานน่ะจะมีความแน่นแฟ้นเหนียวแน่นมากกว่าการเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดที่คลานตามกันมาบัลกอดยะกูนุอะคูกะฟินนะซาบิวะฮุวะอะดูวุลลักเชคบอกว่ามีหนำซ้ำในบางครั้งเนี่ยพี่น้องของเราที่คลานตามกันมาในบางครั้งเป็นศัตรูกันกับเราอีกใช่ไหมครับวะฮาซาลายะจูซุมะฮับบะตุฉะนั้นในลักษณะดังกล่าวก็ไม่อนุญาตให้เรารักพี่น้องของเราที่คลานตามกันมาที่เป็นศัตรูของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะครับเพราะอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่า ลาตะจิดุกอมันยุมินูนบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรมุฮัมมัดเจ้าจะไม่พบเห็นกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใด ที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกซึ่งกลุ่มชนนั้นเขาจะยูวาดูนะมันฮาดัลลอฮะวะรอซูละเจ้าจะไม่พบเห็นคนที่เขาอีมานต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกว่าคนเหล่านั้นจะรักใคร่ คนที่เป็นศัตรูของอัลลอฮ์และเป็นศัตรูของนบีของพระองค์วะลากานูอาบาอะฮุมเอาอับนาอะฮุมเอาอิควานะฮุมเอาอาชีเราะตะฮุมถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นที่เขาเป็นศัตรูของอัลลอฮ์และรอซูลจะเป็นพ่อของเขาจะเป็นลูกของเขาจะเป็นพี่น้องของเขาจะเป็นญาติของเขาก็ตามฉะนั้นเชคที่บอกอันมะฮับบะตุอินนะมาฮิยะบิลอีมานฉะนั้นการที่เรารักใคร่กันนะเรารักเพราะอะไรพี่น้องเพราะการมีอีมานของเราเพราะท่านมีอีมานพี่น้องของเราเป็นคนที่มีอีมานรักษาศาสนาเราก็จะรักคนคนนั้นมากขึ้นอยู่กับอีมานและการปฏิบัติตามคุณงามความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของเขาวะอัมมันมะฮับบะตุลิฆอยริลอีมานฟะอินนะฮามะฮับบะตุลฆอยรุศอฮีฮะฉะนั้นการรักกันโดยที่ไม่ได้รักกันเพราะอีมานแล้วนั่นเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องอิดะจตะมะอะอีมานุนวะกอรอบะตุนวะเราะฮิมเชคบอกแต่เมื่อไรก็ตามที่คนคนหนึ่งมีทั้งอีมานมีทั้งความเป็นญาติและมีทั้งความเป็นสายสัมพันธ์ที่คลานตามกันมาลาชักกะอันนะฮาซาอาคิดเชคบอกไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่มีลักษณะสามอย่างนี้นะ การที่เราจะต้องรักเขาเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกว่าคนที่มีอีหม่านเหมือนกันปกติเฉยๆก็ตามเองนะครับ กอรีบุกะอัลมุมินละฮูฮุกูกุนอะลัยกะดังนั้นญาติใกล้ชิดของเราที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเขามีสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อบรรดาคนเหล่านั้นใช่ไหมครับหากเราเป็นพี่น้องมุมินเหมือนกันผู้ศรัทธาเหมือนกันเราจะต้องรักกันโดยการที่เรามีอีหม่านเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าเราเป็นญาติใกล้ชิดกันนั่นแปลว่าเราจะต้องมีสิทธิมากกว่าความเป็นพี่น้องที่เป็นมุมินด้วยกันแปลว่าเขามีสิทธิโดยความเป็นญาติใกล้ชิดเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าหากว่าเป็นญาติใกล้ชิดที่คลานตามกันมานะพ่อแม่เดียวกันนั่นแปลว่ามีสิทธิมากเพิ่มเติมขึ้นไปอีกดังนั้นเชคจึงบอกว่าวะลากินอิซากานะกอรีบุกะกาฟิรันเอามุฮัดดันลิลลาฮิวะรอซูลิ ลาตะจูซุละกะมะฮับบะตุฮูฉะนั้นแต่ถ้าว่าเมื่อไรที่ญาติใกล้ชิดของเราเนี่ยเขาเป็นกาเฟร เป็นศัตรูของอัลลอฮ์และรอซูลศาสนาไม่อนุญาตให้เรารักคนเหล่านั้นฉะนั้นท่านรอซูลจึงสอนบอกว่าอัลมุสลิมุอะคุลมุสลิมนั่นก็เพราะว่าที่ท่านรอซูลสั่งใช้ให้เรารักกันให้เราเป็นพี่น้องกันนะเพราะมุสลิมกับมุสลิมนั้นเขาเปรียบเสมือนพี่น้องกันใช่ไหมครับในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงอัลอุคูวะตุตะกูนุบินอิสลามิวัลอีมานเชคจึงบอกฉะนั้นความเป็นพี่น้องของเราเนี่ย มีสองอย่างหนึ่งเป็นพี่น้องเพราะการที่เราเป็นมุสลิมเหมือนกันอยู่ในศาสนาเดียวกันสองเป็นพี่น้องกันเพราะความศรัทธาของเราหรือมีอีมานเหมือนกันฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เรามีลักษณะเช่นนี้แล้วนะท่านรอซูลบอกว่าลายัซลิมุฮู เมื่อเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหมอย่าข่มเหงกัน ใช่ไหมครับอารัฟนาอัลซุลเรารู้มาแล้วว่าการข่มเหงกันนั้นคืออะไรบ้างฟีมาซะบะเราเรียนกันมาในหะดีษก่อนหน้านี้แล้วฉะนั้นท่านรอซูลจึงบอกว่าลายะตะอัดดาสอนเราไม่ให้เราข่มเหงกันนั้นในที่นี้หมายถึงอย่าข่มเหงพี่น้องของเราฟีมาลีฮีไม่ว่าจะเป็นในทรัพย์สินเอาอิรดีฮีในเกียรติของเขาในชื่อเสียงของเขาเอานัฟซีหรือตัวของเขาก็ตามยะมีอุอันวาอิซุลมิในทุกๆชนิดของการอาธรรมฉะนั้นในเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นพี่น้องกันเราก็จะต้องระวังจากการกระทำเหล่านี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามเอาไว้ซึ่งยังมีหะดีษต่อหลังจากนี้อีกนะครับเราเอาไว้อ่านกันในบทเรียนถัดไปนะครับฉะนั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและช่วยเหลือพวกเราให้พวกเรานั้นได้รักษาหน้าที่ได้รักษาคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์ให้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์เพื่อที่เรานั้นจะได้รับกับความเอ็นดูเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม